จะเป็นซี่โครงหมูหกร้อยกรัมนำมาหั่นตามแนวยาวของกระดูกซี่โครงแล้วเราจะนำมาหมักครับ จะมีกระเทียมสับหนึ่งช้อนโต๊ะรากผักชีสองราก ใส่พริกไทยป่นลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับ ระหว่างที่เรารอนะครับเราจะไปหั่นฟักเขียวของเรากันเลยเราจะฝานเปลือกของเขาออกก่อน แล้วก็เอาเมล็ดของเขาออก เสร็จแล้วนำมาหั่นเป็นท่อนพอประมาณ ใส่แป้งมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วเปิดน้ำให้ท่วมแล้วคนให้ละลายเข้ากัน แล้วเราก็นำฟักเขียวที่เราหั่นไว้ลงมาเลยครับ ระหว่างนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดไว้รอเลยครับโดยใส่น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ซี่โครงหมูของเราก็หมักครบสิบนาทีพอดีเราก็นำซี่โครงหมูของเรามาคั่วให้หอมครับ พอได้ที่แล้วเราก็นำซี่โครงหมูของเราเทลงไปในหม้อที่เราเตรียมไว้เลยครับ โดยที่เราจะใส่ขนอลงไปหนึ่งก้อนแล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย ระหว่างที่น้ำเดือดนะครับเราก็ตักฟองของแกงจืดของเราออกให้หมดเลยครับเพื่อลดความคาวของแกงจืด มันจะทำให้น้ำแกงจืดของเราใสเข้มข้นน่ารับประทานแล้วก็ไม่คาวครับ พอตักฟองออกหมดแล้วเราก็นำฟักเขียวที่เราเตรียมไว้ลงมาเลยครับ ระหว่างนี้เราก็รอให้ฟักของเราสุกนะครับ แล้วรอให้ซี่โครงหมูของเราสุกจนเปื่อยยุ่ยน่ารับประทานพอได้ที่แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยได้ครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวอีกช้อนโต๊ะเพิ่มความหอมละมุนครับแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้แกงจืดซี่โครงหมูฟักเขียวสีสันสดใสน่ารับประทานแบบนี้ลองไปทำดูครับผม